คืนนี้ขอให้คุณฟังให้จบ เพราะบางเรื่องฟังไม่จบ มันจะตามกลับไปที่บ้าน ป่าที่ไม่เคยให้ใครกลับออกมาเหมือนเดิม เสียงเครื่องยนต์รถกระบะเก่าๆดับลง ท่ามกลางความเงียบของป่าลึก ตรงหน้าพวกเราไม่ใช่แค่แนวต้นไม้หนาทึบ แต่เป็นเขตห้ามล่าเก่า ที่แทบไม่มีใครกล้าเข้ามาอีกแล้ว ผมชื่อต้น เพื่อนที่มาด้วยกันมี เอก แมน และดิว เราทั้งสี่คนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก โตมาด้วยกัน ลุยด้วยกัน และพลาดด้วยกันมาหลายครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่มีใครรู้เลยว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะเข้าป่าด้วยกันครบทุกคน แน่ใจนะว่าเข้าทางนี้ แมนถาม พลางมองแผนที่กระดาษยับยับในมือ เอกหัวเราะเบาๆ พ่อกูเคยเข้ามา ยิงได้เป็นสิบ ตัวใหญ่ทั้งนั้น คำว่าตัวใหญ่ทำให้บรรยากาศในรถเงียบไปชั่วครู่ ไม่ใช่เพราะตื่นเต้น แต่เพราะป่าแถวนี้มีชื่อเสียงบางอย่าง ชื่อเสียงที่คนแก่ในหมู่บ้านไม่เคยอยากพูดถึง เรากางเต็นท์ใกล้ลำห้วย น้ำไหลเอื่อยแต่เย็นผิดปกติ แม้จะเป็นช่วงต้นฤดูร้อนก็ตาม คืนแรกผ่านไปอย่างแปลกประหลาด ไม่มีเสียงแมลง ไม่มีเสียงสัตว์ มีเพียงเสียงป่าที่เงียบเกินไป ประมาณตีสอง ผมสะดุ้งตื่นเพราะเสียงบางอย่าง ปัก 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 เหมือนเสียงเท้าเหยียบใบไม้แห้ง แต่จังหวะมันไม่เหมือนสัตว์สีขา ผมหันไปมองเต็นท์ของเอก เห็นเงาดำยืนอยู่หลังเต็นท์ นิ่งสนิท ผมเรียกชื่อเพื่อน แต่ไม่มีใครตอบ และในวินาทีนั้นเอง เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากแนวป่า เข้ามาแล้ว ก็อย่าออกไป ผมยืนแข็งอยู่หน้าปากเต็นท์ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนมันจะทะลุออกมานอกอก เงาดำที่ยืนอยู่หลังเต็นท์ของเอก มันไม่ขยับ ไม่หายใจ ไม่ส่งเสียง แต่ผมรู้ว่ามันมองผมอยู่ เอก ผมเรียกเสียงเบา ไม่มีคำตอบ ผมเอื้อมมือไปคว้าไฟฉาย กดเปิด แสงไฟพุ่งไปยังจุดที่เงาดำนั้นยืนอยู่ แต่ตรงนั้น ว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีอะไร มีแค่รอยเท้า รอยเท้าที่ไม่ใช่ของสัตว์ เป็นรอยเท้ามนุษย์ เปล่าเท้า ใหญ่ผิดปกติ และลึกเหมือนคนที่หนักกว่าคนทั่วไปหลายเท่า เหี้ยแล้ว ผมพึมพำ เสียงซิปเต็นท์ข้างหลังดังขึ้น ซีก แมนโผล่หน้าออกมา ตาแดงก่ำ มึงได้ยินเหมือนกูไหม ผมหันไปมองเขา ไม่ต้องถามต่อ เรารู้คำตอบเดียวกัน เสียงกระซิบเมื่อครู่ไม่ได้เกิดจากจินตนาการของผมคนเดียว เราปลุกเอกกับดิว ทั้งสี่คนยืนล้อมกองไฟที่กำลังจะมอด ไม่มีใครพูดถึงเงาดำ ไม่มีใครพูดถึงเสียงกระซิบ แต่ทุกคนไม่กล้ามองเข้าป่า พรุ่งนี้ยิงแล้วกลับเลยไหม ดิวพูดขึ้น น้ำเสียงไม่เหมือนคนที่อยากล่าสัตว์แล้ว เอกนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะส่ายหัวช้าๆ มาไกลขนาดนี้แล้ว พรุ่งนี้เช้าเดินเข้าไปอีกหน่อย พ่อกูเคยบอกว่า ของดีมันอยู่ลึกคำว่าของดีทำให้ลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่านกองไฟ ทั้งที่อากาศควรจะร้อน เช้าวันที่ป่าเริ่มแสดงตัว หมอกลงจัดผิดปกติ ขาวข้นจนมองเห็นกันไม่ถึงสิบเมตร เสียงป่ากลับมาอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เสียงนกหรือแมลง มันคือเสียงหายใจ เหมือนมีอะไรขนาดใหญ่กำลังหายใจพร้อมกันหลายตัว อยู่รอบๆเรา ได้ยินไหม แมนกระซิบ ผมพยักหน้า เอกกับดิวจับปืนแน่นขึ้น เราลุยเข้าไปตามรอยสัตว์ แต่ยิ่งเดิน รอยยิ่งแปลก รอยกีบที่ควรจะเป็นกวาง กลับกลายเป็นรอยเท้าคน แล้วเปลี่ยนกลับไปเป็นรอยสัตว์อีกครั้ง มันเดินสองขาได้เหรอวะ ดิวถาม ไม่มีใครตอบ แล้วจู่ๆ เอกหยุดเดิน เขาชี้ไปข้างหน้า ใต้ต้นไม้ใหญ่ ซากกวางตัวหนึ่ง ถูกฉีกออกเป็นสองท่อน แต่ที่ทำให้เราขนลุก ไม่ใช่สภาพศพ มันคือรอยกัด รอยฟันมนุษย์ คนแรกที่เริ่มไม่เหมือนเดิม เอกเริ่มพูดน้อย สายตามันไม่เหมือนเดิม เหมือนคนที่ฟังอะไรอยู่ตลอดเวลา มึงโอเคไหม ผมถาม เอกยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นไม่ถึงตา มันเรียกกู เขาพูดเบาๆ ใคร แมนถามเสียงสั่น เอกไม่ตอบ เขาเดินนำเข้าไปในหมอก ทั้งที่ไม่มีใครตกลงกันว่าจะไปทางนั้น เอก กลับมา ดิวตะโกน แต่เสียงเหมือนถูกหมอกกลืนหายไป เราวิ่งตาม แต่หมอกหนาขึ้น ป่าดูไม่เหมือนเดิม ต้นไม้ที่ควรจะคุ้น กลับกลายเป็นต้นไม้ที่เราไม่เคยเห็น แล้วเราก็ได้ยินเสียงปืน ปัง เสียงดังจากด้านหน้า ตามด้วยเสียงร้อง ไม่ใช่เสียงสัตว์ ไม่ใช่เสียงคน มันคือเสียงอะไรบางอย่างที่พยายามเลียนเสียงคน แต่ทำไม่ได้ สิ่งที่เอกยิง เราพบเอกยืนหอบ ปืนในมือสั่น ปลายกระบอกยังมีควัน ตรงหน้าเขาไม่ใช่สัตว์ มันคือร่างมนุษย์ผอมแห้ง ผิวคล้ำ ตาโบลึก แต่ขางอผิดรูปเหมือนสัตว์ เลือดไหล แต่มันยังไม่ตาย มันยิ้มให้เรา ทั้งที่ปากมีฟันไม่ครบ ของป่าต้องอยู่กับป่า แล้วมันก็ล้มลง ร่างนั้นค่อยๆ กลายเป็นซากกวาง ไม่มีใครพูดอะไร ไม่มีใครกล้าหายใจแรง เอกทรุดลงกับพื้น ร้องไห้เหมือนเด็ก กูไม่ได้ตั้งใจ มันเดินเข้ามาหากูเอง และในวินาทีนั้นเอง เสียงกลมดังจากป่าลึก ตุ่ม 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 ช้าๆ หนักๆ เหมือนพิธีอะไรบางอย่างกำลังเริ่ม ป่าไม่ยอมแล้ว นกบินหนี สัตว์ร้องระงม ต้นไม้ไหวทั้งที่ไม่มีลม ดิวพูดเสียงสั่น เราต้องออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้ แต่เข็มทิศหมุนคว้าง จี พี เอส ดับ โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ ป่าปิดทางเราแล้ว และเสียงกระซิบเดิม ดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจนกว่าเดิม หนึ่งคน ต้องอยู่
เสียงกลองยังดังอยู่ ตุ้ม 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 มันไม่ได้ดังมาจากทิศทางเดียว แต่เหมือนดังมาจากรอบตัวเรา นี่ไม่ใช่เสียงสะท้อน แมนพูดเบาๆ มันเดินได้ เอกนั่งกอดเข่า ตัวสั่นไม่หยุด ปากพึมพำอะไรบางอย่างซ้ำไปซ้ำมา เหมือนสวด แต่ไม่ใช่ภาษาที่เราฟังออก ผมพยายามดึงเอกให้ลุก เอก เราต้องไปแล้ว เดี๋ยวนี้ เขาเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงฉาน มีเส้นเลือดฝอยแตกเต็มไปหมด มันไม่ให้ไป เขาพูดช้าๆ ชัดทุกคำ ป่าบอกว่า พวกมึงเข้ามาเอาของ ต้องมีคนอยู่แทน บรรยากาศรอบตัวเงียบวาบ แม้แต่เสียงกลองก็หยุด ดิวกระชับปืน มึงหยุดพูดเหี้ยๆได้แล้วเอก เราออกไปพร้อมกัน เอกยิ้ม รอยยิ้มนั้นไม่ใช่ของเพื่อนผม ตำนานที่ไม่มีใครอยากฟัง เราลากเอกออกจากจุดนั้น เดินแบบไร้ทิศ จนในที่สุดก็เจอเพิงไม้เก่าๆ เพิงที่ไม่ควรมี เพราะในแผนที่ไม่มี ข้างในมีชายชราคนหนึ่ง ผอมแห้ง ผิวดำคล้ำ ดวงตาขาวมากกว่าดำ เขานั่งขัดสมาธิตรงหน้ากองไฟที่ไม่มีควัน พวกมึงเข้ามาผิดที่ เขาพูดทั้งที่ไม่ได้มองเรา แมนถามเสียงสั่น ลุง ที่นี่มันที่ไหน ชายชราหัวเราะเบาๆ เสียงเหมือนใบไม้แห้งเสียดสีกัน <laughs> ที่ของคนหลงกับของที่ไม่อยากให้ใครกลับ เขามองมาที่เอก แล้วถอนหายใจยาว ฮ่ามันเลือกแล้ว ดิวขึ้นเสียง เลือกเหี้ยอะไร พวกเราจะกลับ ชายชราส่ายหน้า ป่านี้มีผู้เฝ้า ถ้าเอาชีวิตสัตว์ไป ต้องมีชีวิตคนอยู่แทน ผมรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ถ้าไม่ล่าล่ะครับ ชายชราจ้องผม นานจนผมแทบหายใจไม่ออก พวกมึงยิงไปแล้ว คนแรกที่หายไป คืนตกอย่างรวดเร็ว เร็วเกินกว่าที่ควรจะเป็น เราพักในเพิงนั้น ไม่มีใครหลับ แม้แต่เอกที่นั่งนิ่งเหมือนตุ๊กตา ประมาณเที่ยงคืน ผมได้ยินเสียงเดิน เบามาก แต่ใกล้ ผมหันไปมอง ตำแหน่งที่แมนเคยนอน ว่างเปล่า แมน ผมเรียก ไม่มีเสียงตอบ ประตูเพิงเปิดแง้ม ลมเย็นพัดเข้ามา พร้อมกลิ่นคาวเลือดจางๆ เราวิ่งออกไป เห็นรอยเท้าลากยาว เหมือนมีใครถูกดึงไป ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีการต่อสู้ แมน หายไป และบนพื้นมีมีดของเขาวางอยู่ ใบมีดสะอาด เหมือนไม่เคยถูกใช้ ชายชราพูดเบาๆจากด้านหลัง ผู้เฝ้าไม่กินของที่ไม่ยอม เอกเริ่มจำไม่ได้ เช้าวันถัดมา เอกไม่รู้จักชื่อพวกเราแล้ว มึงเป็นใคร เขาถามผมด้วยสายตาระแวง ดิวเริ่มแตก ตะโกนใส่ชายชรา มึงเป็นคนทำใช่ไหม ชายชรามองดิว แล้วพูดเพียงคำเดียว ต่อไปจะเร็วขึ้น ทันใดนั้น เสียงกลองกลับมาอีกครั้ง ดังถี่ แรง เหมือนหัวใจขนาดยักษ์กำลังเต้น ตุ้ม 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 ป่าทั้งป่าไหวพร้อมกัน ผมเห็นเงาดำจำนวนมากยืนอยู่หลังต้นไม้ รูปร่างเหมือนคน แต่ยืนผิดท่า คอยาว แขนยาว ขาโค้งงอ พวกมันไม่เข้ามา แค่มอง เหมือนกำลังเลือก เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว ไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นสิบเสียง ร้อยเสียง เหลืออีกสอง เลือกมา ป่าหิว ดิวทรุดลง ร้องไห้เหมือนเด็ก ผมรู้ในวินาทีนั้นเองว่า เราไม่ได้หนี เราแค่รอคิว เสียงกลองดังไม่หยุด ตุ้ม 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 มันไม่ใช่แค่เสียงอีกต่อไป มันสั่นอยู่ในอก เหมือนหัวใจของป่ากำลังเต้นพร้อมกับเรา ดิวทรุดนั่ง มือกุมหัว กูไม่ไหวแล้ว กูไม่เอาแล้ว กูขอกลับบ้าน เอกยืนมองพวกเรา สายตาว่างเปล่า เหมือนร่างที่มีใครบางคนยืมมาใช้ ชายชรายืนอยู่ข้างเพิง เหมือนรู้ทุกอย่างล่วงหน้า เหลืออีกสอง เขาพูดเรียบๆ หรือไม่ก็คนเดียว ผมเงยหน้ามอง หมายความว่าไง ชายชรามองผม ครั้งแรกที่ผมเห็นแววสงสารในตาเขา ถ้าให้ป่าเอาเอง มันจะเอาจนกว่าจะพอใจ แต่ถ้าเลือกให้ถูก มันจะหยุด คำว่าเลือกให้ถูก เย็นยิ่งกว่าลมป่าตอนกลางคืน ความจริงของผู้เฝ้าป่า ดิวตะโกนใส่ชายชรา มึงก็เคยเป็นแบบพวกเราใช่ไหม ชายชราหัวเราะเบาๆ ก่อนจะค่อยๆเปิดเสื้อ ตรงหน้าอกเขามีรอยสักรูปต้นไม้ใหญ่ แต่รากของมันแทงทะลุหัวใจ กูคือคนที่เหลือ เขาพูดแคล่ว เมื่อสี่สิบปีก่อน พวกกูเข้ามาห้าคน ยิงไปเจ็ดตัว ผมเริ่มเข้าใจ และไม่อยากเข้าใจ กูเลือกอยู่เพื่อให้คนอื่นกลับ เสียงกลองหยุด เงาดำรอบป่าขยับเข้ามาใกล้ขึ้น เหมือนฟังอยู่ ผู้เฝ้าป่าไม่ใช่เจ้าของ มันคือคนที่ถูกทิ้งไว้ เอกหัวเราะ เสียงแหลมผิดมนุษย์ งั้นก็ทิ้งอีกสิ ทิ้งอีกคน เขาหันมามองผม ยิ้มกว้าง ฟันเปื้อนเลือดที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหน มึงเหมาะสุด ป่าเริ่มแยกเราออกจากกัน หมอกลงหนักมาก หนักจนมองไม่เห็นมือตัวเอง ผมได้ยินเสียงฝีเท้า แต่ไม่รู้ว่าเป็นของใคร ดิว ผมตะโกน ไม่มีคำตอบ เอก เงียบ มีเพียงเสียงกระซิบ ชิดหู อุ่นเหมือนลมหายใจคน คนนี้ไม่สู้ คนนี้ยังกลัว คนนี้ยังมีใจ
ผมวิ่ง ไม่รู้ทิศ ไม่รู้ทาง จนสะดุดล้ม เงยหน้าขึ้น ผมเห็นวงพิธี กองกระดูกสัตว์กะโหลกคน ผูกด้วยเชือกเถาวัลย์ ตรงกลางคือหลักไม้สูง มีคราบเลือดเก่า ซ้อนทับกันจนดำ ดิวถูกมัดอยู่ตรงนั้น ปากถูกปิด ดวงตาเบิกกว้างด้วยความกลัว เอกยืนอยู่ข้างๆ ถือมีด มือไม่สั่น มันบอกว่า ถ้ากูทำ กูจะได้กลับ ผมตะโกน เอก มึงโกหกตัวเอง เขาหยุด น้ำตาไหล แต่รอยยิ้มยังอยู่ กูไม่อยากอยู่แทนใครอีกแล้ว สิ่งที่ป่าต้องการจริงๆ ทันใดนั้น เงาดำทั้งหมดก้าวออกมาจากต้นไม้ ไม่ใช่ผี ไม่ใช่สัตว์ แต่มนุษย์ มนุษย์ที่ถูกป่ากิน แล้วลืมวิธีเป็นคน เสียงเดียวกันดังขึ้นเหมือนจากทุกปาก ไม่ใช่เลือด แต่คือการยอมรับ ต้องมีคนอยู่โดยสมัครใจ ชายชราปรากฏตัวด้านหลังผม มันโกหกเด็กๆเสมอ เขาพูดเบาๆ ป่าต้องการคนที่รู้ตัวว่าไม่มีวันกลับ และยังยอมอยู่ เอกชะงัก มือสั่น มีดหลุดจากมือ เขาหันมามองผม น้ำตาไหลไม่หยุด กู กูอยากกลับบ้าน ทางเลือกสุดท้าย เสียงกลองดังขึ้นอีกครั้ง ดังที่สุด ใกล้ที่สุด เงาดำยื่นมือมา ชี้มาที่ผม แล้วชี้มาที่เอก เลือก ชายชราถอดสร้อยไม้จากคอ ยื่นให้ผม ถ้ามึงรับ มึงจะอยู่แทนกู กูจะสลายไป พวกมันจะปล่อยอีกสอง ผมหันไปมองดิว มองเอก มองป่าที่ไม่มีวันลืมหน้าใคร และในวินาทีนั้นเอง ผมรู้แล้วว่า ป่าไม่ได้ต้องการคนเร็ว มันต้องการคนที่ยอมเสียสละ โดยไม่โทษใคร
สร้อยไม้ในมือผมหนักกว่าที่คิด ทั้งที่มันเป็นแค่เศษไม้แห้งกับเชือกปอเก่าๆ แต่พอผมจับมัน ผมได้ยินเสียงป่า ชัดเจนกว่าที่เคย ไม่ใช่เสียงกระซิบ ไม่ใช่เสียงกลอง มันคือความคิดที่ไม่ใช่ของผม อยู่ที่นี่ แล้วความกลัวจะหายไป ดิวร้องไห้ไม่ออกเสียง น้ำตาไหลอาบหน้า เขาส่ายหัวแรงๆ เหมือนเด็กที่รู้คำตอบ แต่ไม่อยากยอมรับ เอกทรุดลงกับพื้น มือกุมหัว กูทำพังหมดแล้ว กูทำพังหมดแล้ว ชายชรามองผม ดวงตาเขานิ่ง โล่ง เหมือนคนที่ใช้เวลาทั้งชีวิต รอแค่วันนี้ ถ้ามึงรับ เขาพูด ตั้งแต่วินาทีแรก มึงจะเริ่มลืม
ลืมอะไร ผมถาม เขายิ้มบางๆ ทุกอย่างที่ทำให้มึงอยากกลับ การแลกเปลี่ยน เสียงกลองหยุด เงาดำทั้งหมดคุกเข่าลง เหมือนรอคำตอบ ผมหันไปมองดิว เพื่อนที่โตมาด้วยกัน ทะเลาะกัน หัวเราะกัน รอดตายมาด้วยกัน กลับไป ผมพูดเสียงแผ่ว แล้วอย่ากลับมาอีก ไม่ว่าใครจะชวน ดิวพยายามพูด แต่เสียงไม่ออก เขาได้แต่พยักหน้า แล้วก้มกราบพื้นดิน เหมือนกราบคนเป็นครั้งสุดท้าย เอกเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหลไม่หยุด กูขอโทษ ผมยิ้มให้เขา ครั้งแรกตั้งแต่เข้าป่า ที่ผมรู้สึกว่ารอยยิ้มไม่ฝืน มึงยังกลับได้ ผมสวมสร้อยไม้ ทันทีที่เชือกแตะผิว ความเย็นแล่นเข้าหัวใจ ไม่ใช่หนาว แต่คือว่าง ชายชราเริ่มโปร่งแสง ร่างเขาค่อยๆแตกออก เหมือนควันไฟ ก่อนหายไป เขาพูดประโยคสุดท้าย อย่าเกลียดป่า มันแค่จำสิ่งที่มนุษย์ทำกับมันได้ดีกว่าเรา เช้าที่ไม่มีผมอยู่ ดิวกับเอกตื่นขึ้น ตรงชายป่า ใกล้ถนน เหมือนมีใครวางไว้ รถยังอยู่ กุญแจเสียบคา ไม่มีร่องรอยผม ไม่มีรอยเท้า ไม่มีเลือด มีแค่สร้อยไม้วางอยู่บนฝากระโปรงรถ ขาดออกครึ่งหนึ่ง เอกไม่พูดอะไรอีกเลย ตั้งแต่วันนั้น ดิวกลับไปใช้ชีวิต แต่นอนไม่เคยหลับสนิท เขาบอกว่า ทุกครั้งที่ฝัน จะได้ยินเสียงกลอง ช้าๆ หนักๆ หลายปีต่อมามีข่าวคนหลงป่า ป่าเดียวกัน ทางเดียวกัน บางคนบอกว่า ตอนใกล้หมดแรง มีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ไกลๆ ไม่พูด ไม่เรียก แค่มอง ถ้าเดินไปหา จะวนกลับมาที่เดิม แต่ถ้าไหว้พื้น ขอโทษ แล้วเดินออก จะเจอทางกลับเสมอ ชาวบ้านเรียกเขาว่า ผู้เฝ้าป่าคนใหม่ และทุกครั้งที่มีคนถามว่า เขาหน้าตาเป็นยังไง ดิวจะตอบเหมือนกันทุกครั้ง เหมือนเพื่อนกู แต่ตาเขา ไม่กลัวอะไรอีกแล้ว